โอเคครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาทำการแจกโค้ด Blox Fruits ซึ่งเป็นโค้ดล่าสุดเลยนะทุกคน ก็มีเก่ามีใหม่ปะปนกันบ้าง แต่ว่าที่แน่ๆมันมีโค้ดใหม่อยู่นะทุกคน ก็ฝากดูคลิปให้จบด้วยทุกคน อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า อี เอ็กซ์ พี คูณสองนั้นเราต้องเติมนะทุกคน นี่ สิบห้า นาที ยี่สิบห้า Robux ซึ่งมันไม่คุ้มนะทุกคน เราไปเก็บโค้ดของ Roblox จะดีกว่านะ ซึ่งแน่นอนครับวิดีโอนี้มีแน่นอนและมีโค้ดใหม่ด้วยนะ ซึ่งโค้ดที่ผมเอามาเนี่ยเป็นโค้ดที่ยังไม่หมดอายุนะ แล้วก็มีโค้ดใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นก็วางใจได้ระดับหนึ่งว่าใครที่ไม่เคยใช้โค้ดหรือว่าแบบผู้เล่นใหม่จริงๆเนี่ยได้ใช้แน่นอนนะทุกคน และนี่ก็คือโค้ดที่ผมได้ไปทำการหามานะทุกคน เอาจริงๆนะผมว่าผมใส่โค้ดไม่หมดหรอกนะ เพราะว่าโค้ดมันค่อนข้างเยอะอยู่นะ โดยโค้ดที่ผมคิดว่าใช้ได้เนี่ย ผมจะแปะเอาไว้ให้นะทุกคน ให้ทุกคนไปใส่เอาเองนะ หรือผมจะอาจจะแปะไว้ตรงใต้ description นะ ก็ลองลองหาดูนะ เผื่อผมใส่ไว้สักที่หนึ่ง แต่ว่ามันมีโค้ดที่เขาบอกว่าเป็นโค้ดใหม่นะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะทุกคน ว่ามันจะเป็นไงก็ โอเคทุกคนลองจับตาดูให้ดี ซึ่งโค้ดที่ผมจะมาลองใส่ฮะเป็น Reward Fund ซึ่งในเว็บเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเอ่อโค้ดใหม่นะ ผมจะลองดูว่าผมใส่ได้เปล่านะ อ้าว ใส่ได้ คูณสอง อ่า อีกยี่สิบนาทีจะจบก็นะทุกคน เดี๋ยวลองไปฟาร์มนะทุกคน
Two thousand years later.
โอเค ผมก็ได้ทำการไปฟาร์มมาที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็โค้ดก็ยังเหลือแหละ แต่ก็ถึงเวลเก้าร้อยตามที่ผมต้องการตั้งแต่แรกแล้ว เย้ วู้ อ่ะ ก็สำหรับโค้ดที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะแปะไว้สักท้ายคลิปนี่แหละนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากเลยนะ ก็มีแค่นี้แหละ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบายครับ
Beneath the moonlit sky, as the rain is passing by, there's a heart to